ทุกคนไม่มีไม่ได้แล้วนะกับหูฟังอันนี้เป็นหูฟังสีขาวฟ้าน่ารักมากๆปุกปุยแถมหูนิ่มๆด้วย บอกเลยนะคะน้องๆว่าชิ้นนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ และเขาแจกเพียงแค่ สองหมื่น ชิ้นเท่านั้น เดี๋ยวพี่แป้งจะสอนค่ะว่าต้องทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมหากน้องๆคนไหนอายุไม่ถึง เก้า หรือ สิบสาม ปีพี่แป้งไม่แน่ใจว่าไม่สามารถเข้า map map นี้ได้นะคะ และพี่แป้งนะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้กับน้องๆนะคะ และวิธีการรับหูฟังอันนี้นะคะน้องๆสามารถเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะ คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องเข้ามา login ใน map สองวันค่ะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยอย่างวันแรกคือวันนี้น้องๆจะต้องเล่นมินิเกมทั้งหมดสามมินิเกมนะคะ และพรุ่งนี้ก็เล่นอีกสามมินิเกม รวมทั้งสิ้นแล้วเราจะต้องเล่นมินิเกมทั้งหมดหกมินิเกมสองวันนั่นเองค่ะ และมินิเกมเนี่ยจะขึ้นด้านขวามือของเรานะคะ แบบนี้น้องๆก็กดจอยไปได้เลย และเมื่อน้องๆเข้ามินิเกมมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะคะ สามารถยืน เอ เอฟ เค จนกว่าจะหมดเวลาก็ได้ เพราะจริงๆแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะ แค่เราเข้าร่วมเล่นมินิเกมของเขาก็พอ อย่าลืมนะคะน้องๆวันละสามมินิเกม และอย่ากดออกนะคะให้รอจนกว่ามันจะขึ้นแบบนี้นะคะน้องๆนั่นหมายความว่าเราจะเสร็จ quest แล้วค่ะหนึ่ง quest คือหนึ่งมินิเกมนั่นเองหากน้องๆนะคะ กดออกก่อนในระหว่างที่น้องเล่นมินิเกมเนี่ยมันจะไม่นับนะคะ ก็เล่นไปค่ะน้องๆพรุ่งนี้ก็ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีก็กดรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลย สามารถทำหลังเที่ยงคืนวันนี้ได้เลยนะคะน้องๆเพราะเขาตัดนะคะ ทุกวันเที่ยงคืนนะคะน้องๆว่าเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเอง